โรงเรียนธรรมโฆสิต เป็นสถานศึกษาภายใต้การดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ 50 ไร่ เขตพื้นที่บริการ 29 หมู่บ้าน เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันปีการศึกษา 2564 โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 27 คน นักเรียนจำนวน 338 คน นางสมฤทัย พรรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมโฆสิต มีการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของบวร บ้าน วัด โรงเรียน จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นสำคัญ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนธรรมโฆสิต จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้ มีทักษะในศตวรรษที่ 21 เป็นที่ยอมรับของชุมชนภายในปี 2567 ยังคงมุ่งมั่นและรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของโรงเรียนธรรมโฆสิตที่ว่า จิตอาสาพัฒนาชุมชน และเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมนำความรู้ โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์การบริหาร ภายใต้แนวคิดแชมโมเดล และวงจรเดมมิ่ง PDCA ควบคู่ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการขับเคลื่อนกลยุทธ์ เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ภายใต้การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีขอบข่ายของการบริหารงาน 5 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารทั่วไป 4. กลุ่มบริหารงานบุคคล 5. กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน การปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางสมฤทัย พรรณศรี ตามกรอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลา 1 ปีตามตัวชี้วัด 10 ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โดยได้ประชุมให้ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สนับสนุนให้จัดทำสื่อการเรียนการสอน และสร้างนวัตกรรมวางแผนนิเทศติดตาม โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมห้องเรียน ส่งผลให้ปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทย เฉลี่ยระดับ 3 ขึ้นไป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ร้อยละ 43.35 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา นางสมฤทัย พรรณศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมโฆสิต ทำแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ โดยมีการวางแผนการดำเนินงาน กำกับติดตามรายงานผล ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและนักเรียน ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดแข่งขันกับหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียน ครู และนักเรียน ได้รับรางวัลมากมาย อาทิเช่น โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชย ระดับประเทศ การประกวดแผนงานโครงการสตรองแคมป์ เยาวชนไทยไม่ลอกการบ้านไม่ลอกข้อสอบ จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ครูได้รับรางวัลระดับดีในการคัดเลือกเทคนิควิธีการสอนของครูที่ประสบความสำเร็จ และเป็นแบบอย่างได้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปี 2564 และยังได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประจำปี 2564 ได้ระดับดีมาก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินจากการประกวดคลิปวิดีโอสั้นในหัวข้อ อาชีพสุดคูล และได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากการประกวดคลิปวิดีโอรีวิวในหัวข้อ ของดีประจำจังหวัด ของศูนย์เครือข่ายการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาที่ 2 ภาษามลายู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล นำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่โรงเรียนและชุมชนเป็นอย่างยิ่ง ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก นางสมฤทัย พันศรี ได้มุ่งเน้นการบริหารงานในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการจัดทำแผนงานและโครงการกิจกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ครูใช้เทคโนโลยีและสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดผลประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบครูคู่นิเทศ Co-Supervisor ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนเฉลี่ย 5 กลุ่มสาระหลัก ในระดับ 3 ขึ้นไป ร้อยละ 38.81 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา นางสมฤทัย พันศรี มีการบริหารงานจัดงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อโรงเรียนและราชการ การบริหารงบประมาณการเงินและพัสดุ เป็นไปตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัด มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน ตลอดจนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม และได้จัดทำรายงานการเงินของสถานศึกษาต่อเขตพื้นที่เป็นไปตามระเบียบอย่างต่อเนื่อง มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางราชการ มีการร่วมมือจากทุกภาคส่วน องค์กร ชุมชน ศิษย์เก่า มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนทั้งด้านบุคคล งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนมีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการความจำเป็นส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ PLC มีการนิเทศการสอน การเยี่ยมห้องเรียน และนำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพร้อยละ 100ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล นางสมฤทัย พรรณศรี ได้มุ่งเน้นงานในโรงเรียนตามหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของทางราชการอย่างเคร่งครัด บริหารงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด อย่างคุ้มค่า ยึดประโยชน์สูงสุดของทางราชการ เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สร้างขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ไม่มีข้อมูลร้องเรียน คิดเป็นเรื่องร้องเรียนร้อยละ 0 ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน นางสมฤทัย พรรศรี มีการประชุมวางแผน จัดทำโครงการกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกันกับผู้ปกครอง ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุกกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากชุมชนผู้ปกครองเป็นอย่างดี ทำให้สถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีโครงการและกิจกรรมร่วมกันจำนวน 15 ครั้งขึ้นไป อาทิเช่น ร่วมกันกับอำเภอนาหม่อมและทุกภาคส่วน จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ณ โรงเรียนธรรมโฆสิต ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนาหม่อม ดำเนินโครงการ1ตำรวจ1โรงเรียนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดและปัจจัยเสี่ยงในสถานศึกษา ร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 ณ วัดทุ่งค้อโฆสิตาราม ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน การรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบมีการประชุมวางแผนจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจังทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนในเว็บไซต์หรือเพจของโรงเรียน ติดป้ายประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน จัดกิจกรรมแนะแนวสัญจร จัดทำวิดีโอแนะนำโรงเรียนเพื่อประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ผู้บริหารเดินสัมพันธ์ชุมชน ติดตามประเมินผลและรายงานการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 141 คน เข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียนคิดเป็นร้อยละ 72.31 โดยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมาร้อยละ 17 ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงานและผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน วางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการกำกับติดตามดูแลนักเรียนระหว่างเรียน มีระบบดูแลนักเรียนที่เป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือเทียบเท่าคิดเป็น100%นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีที่เรียนต่อในระดับอุดมศึกษาคิดเป็น100%ตัวชี้วัดที่ 10 การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยการวางแผนและมุ่งเน้นกระบวนการที่เหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ของนางสมฤทัย พรรศรี มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ และสะท้อนถึงภาวะผู้นำ โรงเรียนปฏิบัติตามนโยบายที่เป็นจุดเด่นในการเพิ่มศักยภาพผู้เรียนอาทิเช่น การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาใช้ในการดำเนินงาน ทำให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ นางสมฤทัย พรรศรี ได้บริหารสถานศึกษาตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทของโรงเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดระบบความปลอดภัยจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ และอุบัติซ้ำได้ จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ไม่ให้นักเรียนออกกลางคัน นักเรียนผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม พัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีทักษะในการปฏิบัติงาน มีจิตวิญญาณความเป็นครู มีการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องทันสมัย มีนวัตกรรมทางการบริหาร และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการนิเทศติดตามและประเมินผล จากประสบการณ์ที่สั่งสม ผ่านอุดมการณ์และความมุ่งมั่น สู่สายผู้บริหารการศึกษาด้วยแนวคิดในการพัฒนาโรงเรียน จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้ มีทักษะในศตวรรษที่ 21 เป็นที่ยอมรับของชุมชนภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จะเป็นเบ้าหลอมอันทรงคุณค่า นำพาโรงเรียนธรรมโฆสิตไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ภายใต้การนำของนางสมฤทัย พรรศรี สืบไป